สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันนะคะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะวันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนมกราคม 2564 ศักราชใหม่นะคะ อาจารย์ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและก็ชาวราศีกันลัคนากันนะคะจงมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงหวังสิ่งใดก็ขอให้ สำเร็จสมดั่งใจหวังนะคะค่ะอาจารย์ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีกันค่ะ ชาวกันคุณได้ไพ่3ดาบนะคะ แล้วก็เป็นไพ่4ไม้เท้านะ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยแปลนะอาจารย์เปิดหมดเลยนะไพ่เดท ไพ่2เหรียญ ไพ่The Magician 7ถ้วย1ดาบนะคะ Wheel of Fortune ราชินีไม้เท้า Judgment ราชาดาบ แล้วก็ไพ่ราชาเหรียญค่ะ ไพ่3ดาบ อาจจะมองความวิตกกังวลความเครียด นะคะ ความเครียดเนี่ย นะคะอาจารย์มองปัญหาของชาวราศีกันนะ หนึ่งนะคะถ้าเป็นแนวเรื่องงานเนี่ยอาจารย์มองงานคุณยังมั่นคง นะไพ่ ราชินีไม้ ขยายอยู่ที่ไพ่จัสมินตำแหน่งการงานนะหนึ่งนะบางท่านอาจจะเหมือนกับ อยู่ๆลูกค้าเก่า ติดต่อกลับมาให้โอกาสในเรื่องของงานกับท่านท่านได้ยอดเพิ่มจาก ลูกค้าหน้าเก่าได้หรือบางท่านขายประกันหรือทำงานเกี่ยวข้องกับเซลล์ขายยาทำงานเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลคลินิก เกี่ยวข้องกับมูลนิธิ นะคะเกี่ยวข้องกับเคมีน้ำมันเนี่ยเด่นมากนะถ้าเป็นงานเกี่ยวข้องกับพวกนี้ถ้าท่านกังวลหรือ ไม่แน่ใจว่างานอันเนี้ยเราจะยังได้รับยอดได้รับออเดอร์ไหมเราไปดีลเนี่ยเรางานตัวนี้มันจะหลุดมือเราไปหรือเปล่านะคะถ้าชาวกันเป็นแบบนี้นะรับรองเลยค่ะงานไม่หลุดมือ ท่านจะได้จากงานเก่าๆนี่แหละค่ะ ที่ดีมากเลยสำหรับเดือนมกราคมงานเก่าลูกค้าเก่าเนี่ยเข้ามาเยอะ นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะไม่ต้องกังวลนะคะในเรื่องงานเพราะสีไม้เท้าขยายอยู่คือความมั่นคงด้วย นะคะอาจารย์ยังมองว่าโดดเด่นในเรื่องงานมีลูกค้าทั้งหน้าใหม่เข้ามาด้วยก็ได้เพราะหนึ่งดาบนะคะเป็นไพ่เล็งลัคนาก็แปลว่าทั้งสิ่งใหม่และสิ่งเก่า ตอบโจทย์ในเรื่องงานสำหรับราศีกันย์นะคะ ส่วนตำแหน่งการเงินเนี่ยขึ้นสี่ไม้เท้าการเงินดีมีความมั่นคงค่ะรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำเห็นไหมคะว่าเป็นไพ่ราชาเหรียญอยู่ด้านหลังลัคนาและเป็นตำแหน่งสรุปที่อาจารย์วางไว้ด้วย เพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีกันแน่นอนค่ะการเงินดีมั่นคงนะในเดือนมกราคมไพ่เดทอยู่ตำแหน่งของเพื่อนนะคะอันนี้ระวัง การเข้าใจผิดหรือการทะเลาะเบาะแว้ง นะคะ สำหรับกับเพื่อนฝูงไว้ด้วยก็ดีนะคะในไพ่เดทนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งครอบครัวเป็น2เหรียญนะคะอาจารย์มอง2เหรียญ เป็นไพ่ของแห่งการ balance ก็ได้เป็นการทำให้ตัวเองไม่หล่นจากการยืนขาเดียวบนล้อเนี่ยถ้ามองในตำแหน่งครอบครัวเนี่ยคือการ เขาเรียกว่าเป็นการพูดรักษาน้ำใจกันก็ได้หมายเลข2คือคำพูดนะคะ อาจารย์เขาเลยมองว่ายัง มีความหมายในแง่ของการปรับตัวเข้าหากัน กับครอบครัวดีถ้าคุณแม่ตำแหน่งนี้เป็นคุณแม่ระวังสุขภาพ เข่าขาไม่ค่อยดีนะคะ และตำแหน่งนี้ยังเป็นเกณฑ์อย่าลืมว่ามีไพ่เดทขยายอยู่ซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นได้ในเดือนมกราคม สำหรับชาวราศีกันนะคะ แล้วก็ตำแหน่งบุตรนะคะเป็นลูกน้องบริวารถ้าใครขาดแคลนลูกน้องจะมีลูกของโทษทีค่ะจะมีลูกน้องหน้าใหม่ๆเข้ามาสมัครงาน ทำให้ท่านแบบมีคนช่วยนะคะ ถ้าเป็นตำแหน่งบุตรใครมีบุตรนะฮะบุตรดีค่ะ อภิชาตบุตรได้เก่งฉลาดเอาตัวรอดเก่งไพ่ The Magician เป็นไพ่ Mercury เป็นดาวพุธนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนมีวาทศิลป์ค่ะ ถ้าท่านมีลูกนะลูกดีค่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักใหม่ๆมีคนเข้ามาคุยค่ะแต่แค่คุยนะคะท่านก็ยังไม่ได้ว่าจะเปิดอย่าลืมท่านเป็นสามดาบคนโสดนะอาจจะเคยผิดหวังมาเพราะฉะนั้นการเปิดใจกับใครท่านไม่ได้เปิดง่ายๆเพราะฉะนั้นจะเป็นการที่ ใช้เวลาในการศึกษาและดูใจค่อนข้างนานเลยสำหรับรักใหม่ๆมีเข้ามาแต่แค่คุยค่ะ ถ้าเป็นตำแหน่งศัตรู7ถ้วยโอเคเลยไม่มีศัตรูนะคะ ตำแหน่งคนรักค่ะเป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ ไพ่หนึ่งดาบเนี่ย ถ้าเตือนก็ดาบปะทะกันก็ได้ให้ระวังเรื่องของคำพูดอารมณ์อาจจะ ปะทะอาจจะไม่เข้าใจกันนะอาจจะทะเลาะเบาะแว้งได้นะคะ ในตำแหน่งสุขภาพเป็นไพ่ Wheel of Fortune สุขภาพแข็งแรงค่ะแต่ท่านเป็นไพ่สามดาบลักษณะการปิดตาแล้วหรือตรงบีบตรงขมับ ถ้ามองสุขภาพท่านให้ระวังสายตากับอาการเครียดปวดหัวแค่นั้นไม่ได้มีอะไรรุนแรงนะคะ ในตำแหน่งผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนราชินีไม้นะคะ สนับสนุน support ท่านอยู่แล้วผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายดีหรือท่านยังมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในแง่ของผลงานอยู่นะคะเพราะตำแหน่งกัมมะก็เป็นไพ่ Judgment คือการประกาศข่าวดีได้ นะคะ หรือบางทีก็ที่อาจารย์แปลไปมีลูกค้าหน้าเก่าๆกลับเข้ามา ใช้บริการได้นะคะ ยังศรัทธาในความสามารถของชาวกันนะคะในตำแหน่งลาภะนะคะขึ้นราชาดาบ อันนี้ถ้าบอกโชคลาภ อาจารย์มองราชาดาบจะได้จากหนึ่งอายุของคุณพ่อ คนแก่นะคะจะให้โชคลาภได้นะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของงานนั่นแหละค่ะคนสูงอายุผู้ชายผิวสองสีไปถึงค้ำจะสนับสนุนดวง ในเรื่องของโชคลาภลาภงานลาภลอยได้ด้วยนะคะและตำแหน่งสรุปเป็นวิวKing of Wheel หรือราชาเหรียญถือว่าดีมากนะคะ รับเงินรับทรัพย์แน่นอนค่ะสำหรับเดือนมกราคมสำหรับชาวราศีกันนะคะอาจารย์ขอเปิดไพ่ เลขโชคลาภนะคะหรือไพ่นำดวงก็ได้นะคะเรียกได้2แบบแหละ ไพ่สรุปไพ่นำดวงหรือเลขโชคลาภจากไพ่ Oracle ชุดแสงสุขค่ะ อาจารย์ขอ2ใบนะคะ สำหรับชาวกันค่ะเลขโชคลาภของท่านได้ 18แล้วก็ได้82ค่ะชาวราศีกัน1882เป็นเลขโชคลาภนะคะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ